พลอยได้รับเงินจากลุงคนหนึ่งสองแสนเพื่อให้ไปเป็นพนักงานที่โรงแรมของตัวเอง แต่ผู้จัดการเก่าดันมาบอกว่านั่นคือโรงแรมผีสิง ทีนี้พลอยจะทำยังไงล่ะ เงินก็รับมาแล้วด้วย ใช่แล้วพลอยเลือดเงิน ใครจะไม่เอาล่ะตั้งสองแสนทำไม่ได้ก็ค่อยออกสิ นั่นคือสิ่งที่พลอยคิดพลอยแต่งชุดยูนิฟอร์มชุดใหม่สุดสวย เดินด้วยความมั่นใจไปทำงาน เธอยกมือไหว้ทักทายทุกคนด้วยความถ่อมตัว สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยเพิ่งมาทำงานเป็นผู้จัดการที่นี่นะคะ เธอยิ้มแย้มให้กับทุกคน แต่ทว่าทุกคนกลับมีสีหน้าที่ยิ้มแห้งและฝืนๆ พลอยต่างแปลกใจว่าทำไมทุกคนถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้นกับตัวเอง เธอก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใด และตั้งใจทำงานเพื่อไม่ให้ตาลุงผิดหวัง วันแรกก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่น จนกระทั่งเธอกำลังเข้าห้องน้ำปลดเบาอยู่ก็ได้ยินพนักงานสองคนคุยกัน แกว่าผู้จัดการคนใหม่จะอยู่ได้สักกี่วันเชียว อีกคนก็พูดขึ้น เต็มที่ให้หนึ่งอาทิตย์แค่นั้นแหละ เผลอๆวันไหนได้เข้ากะดึกอีก วันก็ลาออกแล้ว เธอจึงกดน้ำแล้วหวังจะออกไปเคลียร์ใจ เพราะเธอโดนสบประมาท เฮ้ย มีคนอยู่ในห้องน้ำว่ะหนีเร็ว พอเธอออกมาก็ไม่เห็นใครอีก เจ็บใจนัก เรื่องนี้ฉันต้องสืบจนรู้ให้ได้ เช้าวันต่อมา เธอก็มาทำงานตามปกติ ทุกคนในแผนกก็ friendly ดี แต่พอเธอถามเรื่องราวสุดลี้ลับกลับไม่มีใครยอมคุยกับเธอ และหาสาเหตุอื่นๆ เพื่อบ่ายเบี่ยง จนวันหนึ่งนุชแผนกบัญชี เดินเข้ามาหาพลอยและฟ้องพลอย คุณพลอยคะ ของในคลังหายอีกแล้วค่ะ พลอยจึงถามว่าเราไม่ติดกล้องล่ะ นุชก็บอกว่าติดแล้ว แต่เป็นอะไรไม่รู้กล้อง reset ทุกวันเลย ช่วงตีสองแล้วของก็หายไป เคยเปลี่ยนระบบวงจรปิดไปหลายชุดแล้ว แต่ก็เสียเหมือนเดิม พอส่งคนไปเฝ้าก็เจอคนไม่มีหัวเดินแวบไปแวบมา ยามเยิมอะไรก็ไม่กล้าเฝ้า แถมในกลุ่มยามก็เล่ากันเต็มจนไม่มีใครมาสมัครกะดึกนานแล้ว พูดจบ คุณนุชขนลุกซู่ ก่อนเธอจะไปได้ทิ้งท้ายว่า คุณพลอยช่วยนุชด้วยนะคะ ไม่งั้นของรอบนี้หายอีกนุชโดนเด้งแน่ ไอ้แดงก็รอกินข้าวอยู่ งานเดี๋ยวนี้ก็หายาก พลอยสงสารนุชจับใจ ผีก็กลัว คุณนุชก็ช่างน่าสงสาร ไหนจะไอแดงอีก เฮ้อ กูโดนจ้างมาปราบผีเหรอวะเนี่ย เธอเดินเซ็งกลับบ้าน ระหว่างก่อนจะขึ้นรถ เธอก็เจอกับลุงคนหนึ่งกำลังกวาดใบไม้และยิ้มแย้มให้กับเธอ พลอยจึงทักทายตามมารยาท กลับก่อนนะคะหวัสดีค่ะ ลุงกวักมือให้เธอไปหา พลอยงงแต่ก็เลือกเดินไปหาอยู่ดี ลุงหยิบก้อนหินสีขาวสวยงามให้ลูกหนึ่ง พลอยก็รับมาตามมารยาท มาใหม่เหรอ พลอยก็แนะนำตัวด้วยความสดใส ถ้าคืนนี้หนูมาอย่าลืมติดตัวมาด้วยนะ ลุงพูดจาแปลกๆ อยู่ๆลมที่ไหนไม่รู้พัดมาแรงมากจนฝุ่นเข้าตาเธอ พอเธอขยี้ตาเสร็จก็ไม่เห็นแล้วว่าลุงไปไหน อ้าว ไปไหนซะแล้ว กำลังจะบอกว่าหนูเข้าแค่กะกลางวันไม่มาจนดึกหรอก พอเธอมองไปด้านขวาของหางตาก็เจอพ่อบ้านอีกคนที่แอบดูอยู่แล้วรีบหลบไป พลอยก็ไม่ได้สนใจเพราะเริ่มชินแล้วจากพฤติกรรมแปลกๆจากที่นี่ และคืนนั้นเอง ขณะที่เธอกำลังจะอาบน้ำโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นไม่หยุด จนเธอต้องรับสาย สวัสดีค่ะ ปลายสายเสียงตื่นเต้นมาก ช่วยด้วยค่ะคุณพลอย วันนี้ไอ้แบงค์ reception กะดึก ไม่สบายกระทันหันรบกวนคุณพลอยช่วยมาแทนได้ไหมคะ พลอยรีบตอบกลับไป ไม่ค่ะ นี่เลยเวลางานของฉันแล้ว แค่นี้นะคะ แล้วเธอก็วางสาย แต่ใครจะกล้าพูดแบบนั้นล่ะ เธอได้แต่คิด แล้วหยิบเอาเสื้อคลุมตัวเดิมของเธอ แล้วขับรถไปที่โรงแรมเพื่อเข้ากะดึก และคืนนั้นเองเธอก็รับเช็คอินลูกค้าทุกคนจนหมด แล้วก็นึกเรื่องของนุชขึ้นมา และอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ระดับพลอยแล้วไม่พลาดที่จะติดสร้อยคอจากคุณพ่อสุดรักมาด้วยแน่นอน เธอห้อยไว้ที่คอแล้วสวดขึ้น คุณพ่อคะ คุณแม่คะ ช่วยคุ้มครองหนูด้วยนะคะ สาธุ แล้วช่วงเวลาตีสองก็มาถึง เธอก็แอบย่องไปที่ store ของโรงแรม แล้วค่อยๆ ปิดประตูลง ปึ้ง พลอยนั่งยองๆ หลบหลังกล่องลังซุ่มดูอยู่ ระหว่างนั้นก็เห็นว่ากล้องวงจรปิดติดอยู่แน่ๆ เพราะขึ้นไฟสีแดงเล็กๆ แต่จู่ๆไฟสีแดงก็ดับลง และมีลมตีเข้าหน้าของเธออย่างแรง แล้วเธอก็ได้ยินเสียง ปึก ปึก เธอพยายามมองตาม ปึก เสียงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอรวบรวมความกล้าและลุกขึ้นตะโกน นี่นายเป็นใคร พร้อมกับเอาไฟฉายที่ติดมาด้วยส่องดู เธอตกใจสุดขีด ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่มีวันได้เจออะไรที่สยองขนาดนี้มาก่อนแน่ๆ เธอเจอคนคนหนึ่งที่มีทุกอย่างยกเว้นหัวกำลังหันหลังให้กับเธออยู่ พลอยตกใจจนก้นจ้ำพื้นอย่างแรง แม่เจ้าโว้ย ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย และเรื่องของฉันเกลียดคนชื่อพลอยก็จบลงแล้ว ยังมีปมอีกมากมายที่ยังไม่ได้ไขออกมา เรื่องราวผีไร้หัวตัวนี้จะจบลงยังไง มาเอาใจช่วยพลอยกันดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ